สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับวันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยามาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นข่าวดีฉลองสงกรานต์ปี 2567 นี้นะครับพรุ่งนี้เงินเข้า 3 กลุ่มเปราะบางนะครับก็รับสูงสุดถึง 1,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเดือนเมษายน 2567 นี้นะครับรัฐบาลก็จะมีการโอนเงินให้กับกลุ่มเปราะบางทั้ง 3 กลุ่มนะครับทั้งผู้สูงอายุเด็กและก็ผู้พิการซึ่งคลังได้ยืนยันนะครับว่าพรุ่งนี้ได้เงินแน่นอนไม่มีเลื่อนนะครับแล้วก็จะได้รับเงินในวันพรุ่งนี้วันพุธที่ 10 เมษายน 2567 นี้นะครับโดยผู้สูงอายุจะได้รับเงินสูงสุดถึง 1,000 บาทและความคืบหน้า การเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการเป็นแบบถ้วนหน้านั้นก็มีความคืบหน้าไปมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับคณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎรก็นำร่างกฎหมายเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุเป็นคนละ 1,200 บาทเท่ากันทุกคนเข้าสภาแล้วนะครับโดยสสในสภาก็มีมติเห็นชอบร่วมกันนะครับที่จะร่วมกันผลักดันกฎหมายพรบผู้สูงอายุให้ทันภายในปี 2567 นี้และจะได้เงินแบบถ้วนหน้ากันตอนไหนนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันนะครับว่าแต่ละท่านจะได้รับเงินกันคนละเท่าไหร่กันบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้หรือคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ แจ้งข่าวดีผู้สูงอายุเด็กกลุ่มเปราะบางผู้พิการสำหรับเดือนเมษายน 2567 นี้ก็ยังจะได้รับเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลอยู่นะครับโดยล่าสุดได้รับการยืนยันแล้วนะครับจากกรมบัญชีกลางว่าเงินได้แน่นอนนะครับก็รับเป็นเงินสดทุกคนทั้งเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดแล้วก็เบี้ยของผู้พิการนะครับซึ่งผู้พิการนั้นหากมีบัตรสวัสดิการเแห่งรัฐด้วยก็จะได้รับเงินถึง2ครั้งในเดือนนี้นะครับและผู้สูงอายุจะได้รับเงินสูงสุดถึง 1,000 บาทฉลองสงกรานต์ปี 2567 นี้ด้วยนะครับซึ่งเงินจะเข้าทั้ง 3 กลุ่มนะครับจะได้รับเงินในวันพรุ่งนี้วันพุธที่ 10 เมษายน 2567 นี้พร้อมกันทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ ก็มาเริ่มกันที่รายการแรกนะครับรายการแรกก็จะเป็นเงินเด็กหรือเงินอุดหนุนบุตรนะครับสำหรับครอบครัวที่เลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจนถึง 6 ขวบทางรัฐบาลก็จะช่วยเหลือนะครับครอบครัวที่มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีนะครับซึ่งจะได้รับเงินเข้าบัญชีจำนวน 600 บาทต่อเดือนนะครับโดยผู้ปกครองก็สามารถตรวจสอบสถานะสิทธิ์ได้ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับขั้นตอนที่1นะครับก็กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนนะครับขั้นตอนที่2นะครับก็กรอกเลขประจำตัวประชาชนของเด็กแรกเกิดและขั้นตอนที่3นะครับก็ระบุรหัสยืนยันตามรูปภาพนะครับหลังจากนั้นท่านก็จะทราบว่าได้รับสิทธิ์ได้รับเงินหรือไม่นะครับ และสำหรับผู้ปกครองท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยลงทะเบียนสมัครรับเงินอุดหนุนบุตรก็สามารถสมัครได้ณหน่วยงานรับลงทะเบียนตามจุดต่างๆได้ทั่วประเทศนะครับ สำหรับในเขตกรุงเทพมหานครนะครับก็สามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตทุกเขตนะครับ เมืองพัทยาก็ลงทะเบียนที่ศาลาว่าการเมืองพัทยานะครับในส่วนภูมิภาคก็ลงทะเบียนได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลใกล้บ้านของท่านได้ทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ สำหรับการเพิ่มเงินให้กับเด็กเล็กนั้นนะครับหลังจากที่นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีพม.นะครับได้ออกมาแถลงหลังการประชุมกับคณะกรรมาธิการพม.ว่าจะมีการเพิ่มเงินเด็กเป็นแบบทั่วหน้านั้นสำหรับกลุ่มของเด็กนะครับจะไม่มีการเพิ่มเงินจาก600ไปเป็น 1,000 บาทแต่อย่างใดนะครับกลุ่มของเด็กจะได้เท่าเดิมนะครับแต่ว่าจะเป็นการแจกแบบทั่วหน้าทุกคนโดยเด็กเล็กตั้งแต่0ถึง6ขวบจะได้ทุกคนนะครับแต่ยังไม่ใช่ในช่วงนี้นะครับต้องเข้าครม.ก่อนก็มีลุ้นนะครับในปีงบประมาณ2568หรือประมาณเดือนตุลาคมนี้นะครับก็น่าเห็นใจกลุ่มของเด็กเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่มีการปรับเพิ่มเงินให้เลยนะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องตามข่าวสารกันต่อไปนะครับ ก็มาดูกันกลุ่มที่2นะครับกลุ่มต่อไปที่จะได้รับเงินในวันพรุ่งนี้ก็คือกลุ่มเปราะบางเบี้ยความพิการเงินของผู้พิการนั่นเองนะครับซึ่งกลุ่มของผู้พิการนี้นะครับได้รับเงินไม่เท่ากันในปัจจุบันนะครับก็แบ่งออกเป็น2กลุ่ม ดังต่อไปนี้นะครับ กลุ่มที่1นะครับจะเป็นผู้พิการนะครับที่อายุ18ปีขึ้นไปนะครับก็ได้รับเงินเบี้ยความพิการจำนวน800บาทนะครับ และกลุ่มที่2นะครับจะเป็นผู้พิการที่อายุต่ำกว่า18ปีนะครับกลุ่มนี้ก็รับเบี้ยความพิการจำนวน 1,000 บาทนะครับนอกจากนั้นนะครับในเดือนเมษายนนี้ยังมีเงินของผู้พิการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับที่จะโอนเงินเข้าทุกวันที่20ของเดือนเงินนี้ก็สามารถถอนเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้นะครับโดยเงินผู้พิการเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการจำนวน200บาทต่อเดือนนะครับย้ำนะครับ200บาทสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการนะครับก็เท่ากับว่านะครับถ้าหากผู้พิการท่านใดมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับถ้าอายุ18ปีขึ้นไปก็ได้รับเงิน800แล้วก็ได้รับอีก200ก็เป็น 1,000 บาทนะครับแต่ว่าถ้าผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยที่อายุต่ำกว่า18ปีนะครับได้รับเงิน 1,000 บาทแล้วก็ได้รับเงินอีก200บาทก็จะเป็นได้รับ 1,200 บาทในเดือนเมษายนนี้นะครับ และในส่วนของเพิ่มเงินให้กับผู้พิการนั้นนะครับนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีพม.ก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันนะครับว่าจะมีการเพิ่มเงินให้กลุ่มผู้พิการเป็นแบบถ้วนหน้าเช่นเดียวกันนะครับโดยจะแจกให้นะครับคนละ 1,000 บาทเท่ากันทุกคนทุกช่วงอายุนะครับก็มีลุ้นที่จะเพิ่มเงินในปีงบประมาณ2568หรือประมาณเดือนตุลาคมปีนี้เช่นเดียวกันอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อนะครับก็มีลุ้นนะครับว่าจะเพิ่มเป็นคนละพันสำหรับกลุ่มของผู้พิการเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับและรายการที่3รายการสุดท้ายนะครับเป็นเงินของผู้สูงอายุนั่นเองนะครับเป็นเงินเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุซึ่งจะได้รับเงินสูงสุดถึง 1,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเงินของผู้สูงอายุหรือเบี้ยผู้สูงอายุหรือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนี้นะครับก็คือสวัสดิการที่ทางภาครัฐจัดสรรให้แก่ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับเพื่อเป็นเงินช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายค่าครองชีพในแต่ละเดือนนะครับเนื่องจากรายได้จากอาชีพที่ผู้สูงอายุทำอยู่ในแต่ละเดือนนะครับอาจไม่เพียงพอต่อการใช้จ่าย โดยในแต่ละปีนะครับจะมีการเปิดให้ผู้ที่มีคุณสมบัติรับเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุรายใหม่มาลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์นะครับสำหรับคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปี 2568 นะครับก็ต้องมีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับก็ต้องเกิดก่อน 2 กันยายน 2508 นะครับแล้วก็มีสัญชาติไทยมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลตามทะเบียนบ้านนะครับแล้วก็ไม่เคยขอลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมาก่อนแล้วก็ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นจากหน่วยงานของรัฐนะครับรัฐวิสาหกิจหรืออปทนะครับอาทิเช่นนะครับเงินบำนาญเบี้ยหวัดบำนาญพิเศษนะครับหรือเงินอื่นๆนะครับโดยเงินจะเข้าวันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันพุธที่ 10 เมษายน 2567 ผู้สูงอายุจะได้รับเงินดังต่อไปนี้นะครับผู้สูงอายุที่มีอายุ 60-69 ปีนะครับจะได้รับเงิน 600 บาทอายุ 70-79 ปีจะได้รับเงิน 700 บาทอายุ 80-89 ปีก็จะได้รับเงิน 800 บาทแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับที่มีอายุ 90 ปีขึ้นไปก็จะได้รับเงินสูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับส่วนความคืบหน้าการเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุนั้นนะครับก็มีอยู่ 2 โครงการที่เป็นไปได้มากที่สุดนะครับ โครงการแรกก็เป็นของพม.โดยตรงนะครับก็มีการว่าจะเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุเป็นคนละ 1,000 บาทเท่ากันทุกคนนะครับอีกโครงการก็เป็นของคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎรนะครับประกาศจะมีการแก้กฎหมายพรบผู้สูงอายุนะครับโดยจะเพิ่มเป็นคนละ 1,200 บาทล่าสุดก็เข้าสภาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสสในสภาก็มีมติเห็นชอบร่วมกันนะครับแต่ว่าใครทำก็ได้นะครับซึ่งถ้าหากอนุมัตินะครับผู้สูงอายุจะได้รับเงินเป็นแบบถ้วนหน้าทุกโครงการนะครับยังไงก็ต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่จะได้รับเงินในครั้งนี้ด้วยนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารการเยียวยาจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ